วีรกรรมของเจ้าบัวลอย ไม่ใช่ของผมนะครับ ของผมก็จะประมาณนี้ละ นี่มาธุระ มาเจอ ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆดูกัน พิษสงของบัวลอย เส้นบ้านแก่งน้ำอ่าง เอา แล้วจะไป ฟื้นฟูก็ได้ยังไงนะครับเนี่ย อ๋อ ฝั่งคันนี้แย่ ฝั่งคันโน้นไม่เป็น หมาไม่เป็นเพราะว่ามันติดถนนเส้นนี้แล้วก็ติดคันคอมันด้วย แต่ฝั่งคันนี้ สุด สุดจัดเลยอ่ะ สู้กันต่อไปครับชาวนา